B กำลังใจ นี่แหละพลังวิเศษที่นักกีฬาทุกคนต้องการ B คุณเคยคิดไหมว่าเบื้องหลังชัยชนะของนักกีฬามีอะไรมากกว่าแค่การฝึกซ้อมอย่างหนัก วันนี้เราจะพาไปดูโมเมนต์สุดอบอุ่นที่แสดงให้เห็นว่ากำลังใจสำคัญขนาดไหน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกาสองนาที เกิดภาพประทับใจที่นครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อนายนฤชัย นินนาทกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์พร้อมด้วยคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูลผู้ทรงเกียรติถึงสองตำแหน่งคือกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี และประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก บี ดับเบิลยู เอฟ ได้เดินทางไปให้กำลังใจนักแบดมินตันทีมชาติไทยถึงขอบสนามในการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ทีมแบดมินตันไทยที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนำทีมโดยสองนักกีฬาขวัญใจชาวไทย เมย์ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือต้นๆของโลกและ ปอป้อ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัยนักแบดมินตันหญิงคู่มากฝีมือการปรากฏตัวของท่านกงสุลใหญ่และคุณหญิงปัทมาสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาอย่างมาก และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้ นอกจากการให้กำลังใจแล้วนายนฤชัยยังได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณหญิงปัทมาและคณะกรรมการสหพันธ์แบดมินตันโลกอีกด้วยถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการกีฬาในระดับนานาชาติ B แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนมีความเห็นต่าง B บางคนอาจมองว่าการที่ผู้บริหารระดับสูงเดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาถึงต่างประเทศเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองงบประมาณเกินความจำเป็นในขณะที่อีกฝ่ายอาจมองว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าเพราะเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาซึ่งอาจส่งผลต่อผลงานในสนามได้โดยตรงคุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ การแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติไม่ได้มีแค่เรื่องของฝีมือและพละกำลังเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องของจิตใจและกำลังใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการสนับสนุนจากผู้บริหารประเทศและการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าภาพล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้นักกีฬามีกำลังใจฮึกเหิมและสามารถทำผลงานได้ดีที่สุด สุดท้ายนี้อยากถามความคิดเห็นจากทุกคนครับคุณคิดว่ากำลังใจมีผลต่อผลงานของนักกีฬามากน้อยแค่ไหน และคุณมีวิธีการให้กำลังใจนักกีฬาที่คุณชื่นชอบอย่างไรบ้างมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ